ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว เขมและเพื่อนๆ ได้ออกมาล่าสัตว์ ปรากฏว่าเขมได้มาพบรอยเท้าของเสือ จากนั้นก็มีชายปริศนาปรากฏตัวขึ้น และได้เตือนเขมและเพื่อนๆ เกี่ยวกับอันตรายในป่า หลังจากนั้นก็มีผู้ชายร่างสูง แววตาสีแดงปรากฏขึ้นมาอีกคน ตามด้วยเสียงคำรามของเสือ และชายผู้มีแววตาสีแดงก็ได้กลายร่างเป็นเสือสมิงขนาดใหญ่ จากนั้นเขมและเสือสมิงก็ได้ปะทะกัน ปะทะกันได้ไม่นานเสือสมิงตัวนั้นก็ได้ปล่อยให้เขมและเพื่อนๆเผชิญหน้ากับสมุน และเสือสมิงตัวนั้นก็ได้ตรงไปที่หมู่บ้าน ชายปริศนาที่มีดวงตาสีเขียวได้ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเขมกับเพื่อนเอาไว้ และได้แนะนำตัวว่าตัวเองนั้นชื่อว่าคิมหัน จากนั้นเขมเพื่อนๆและคิมหันก็ได้รีบกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ทว่าในหมู่บ้านขณะนี้เมื่อสมิงพรายได้มาถึงก็ได้นำสมุนของมันเข้าทำลายหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็พากันหนีตาย จากนั้นสมิงพรายก็ได้ตรงไปที่บ้านของพรานเอี่ยม พรานเอี่ยมรู้ดีว่าสมิงพรายจะต้องมาอย่างแน่นอน พรานเอี่ยมจึงเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้
ฮัลโหลเพื่อนเก่า <laughs> ฉันกำลังคิดถึงแกอยู่พอดีเลยเพื่อนยาก แหมแหมจำนี่ได้ไหม เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน วันนี้ ฉันนำมาคืนแก หวังว่าแกคงไม่รังเกียจนะ ฉันกะว่าจะมอบอีกเม็ดหนึ่งให้กับแก
พอเขมกลับมาถึงหมู่บ้าน เขมก็รีบตรงไปที่บ้านของตนเอง และเขมก็บอกให้เพื่อนๆแยกย้ายกันไปช่วยครอบครัวของตนเอง แต่ก็สายไปสำหรับเขม เขมได้เห็นสบายนอนจมอยู่บนกองเลือด ซึ่งทำให้เขมเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เขมได้โผล่เข้าไปกอดสบาย และได้ให้สัญญากับสบายว่าจะแก้แค้นให้กับเคนผู้เป็นพ่อและสบายผู้เป็นแม่ เขมไม่รอช้าและมุ่งหน้าไปยังบ้านพรานเอี่ยมอย่างไม่ลังเล เพราะเขมมั่นใจว่าสมิงพรายจะต้องมาแก้แค้นพรานเอี่ยมอย่างแน่นอน พอเขมได้มาถึงก็ได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดของพรานเอี่ยมและสมิงพรายระหว่างที่ปะทะกันอยู่ พรานเอี่ยมก็ได้พลาดท่าให้กับสมิงพราย ภาพตรงหน้าสร้างความเสียใจให้กับเขมไม่น้อย เขมได้นำอาวุธที่พ่อให้ไว้ออกมาและมุ่งตรงไปที่สมิงพราย แต่ด้วยความเร็วและเป็นเสือสมิง สมิงพรายนั้นได้หลบอย่างรวดเร็ว แต่เขมก็ถูกจับโดยคิมหัน สมิงพรายได้พูดขึ้นว่า
ดีมาก ช่วยข้าได้เยอะเลย จับมันไปขังไว้ที่ถ้ำอัสดง
จากนั้นสมิงพรายก็ได้นำตัวเขมไปไว้ที่ถ้ำอัสดง และขังเขมไว้ สมิงพรายก็ได้สั่งให้คิมหันเฝ้าเขมเอาไว้ ในขณะที่สมิงพรายกำลังพักผ่อนอยู่นั้น ก็มีเสียงหนึ่งถามมาว่า
ท่านจะทำอะไรกับมนุษย์นั่น
ข้าก็แค่จะปลุกวิญญาณของเหล่าพี่น้องของเราก็เท่านั้นเอง ยังไงก็ตาม เจ้าจงตามไปจับพวกที่เหลือ
หลังจากนั้น จะให้ข้าทำยังไง
สำหรับพวกที่เหลือ ฆ่าให้หมด
ข้าเข้าใจแล้ว
จากนั้นสมิงพรายก็ได้ให้ปารตี ไปจับและฆ่าคนในหมู่บ้าน ส่วนเขมก็นั่งเสียใจอยู่ในถ้ำ โดยมีคิมหันเฝ้าอยู่
กินซะ จะได้มีแรง
ข้ากินอะไรไม่ลง
กินหน่อยสิ
หากจะมาเป็นข้าตอนนี้ ข้าอยากรู้นัก ว่าเจ้าจะกินลงอยู่หรือเปล่า
หากข้าเป็นเจ้า ข้าจะเลือกกิน และวางแผนเพื่อการแก้แค้น
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ข้าจะแก้แค้นได้ยังไง
เจ้าสัญญากับแม่ของเจ้าไว้ ไม่ใช่หรือไง ว่าจะแก้แค้น
ข้าจะแก้แค้นได้ยังไง
กินก่อน
เอ๊ะ เจ้านี่ ยังไงกันนะ เจ้าว่าเจ้าชื่ออะไรนะ
คิมหัน
ข้าชื่อเข็ม
คิมหัน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ นี่หรอ บุตรของนายเคน สมิงพายสั่งมาว่า ให้พวกเราเตรียมไปเก็บพวกที่เหลือ ฆ่าให้หมดสำหรับพวกที่เหลือ หวังว่าเจ้าคงเข้าใจ และทำตามคำสั่ง สมิงพรายสงสัย ว่าสมุนที่ไปกำจัดพวกเจ้าหนี้ เมื่อครั้งที่แล้วหายไปไหนกันหมด ข้าขอร้องละคิมหัน อย่าทำให้ข้าลำบากใจเลย เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นอะไรไปอีกคน เจ้าเป็นครอบครัวคนเดียวที่ข้าเหลืออยู่
จากนั้นเหล่าเสือสมิงก็ได้ออกไปตามล่าชาวบ้านที่เหลือ และได้จับเพื่อนของเขมมาได้ นั่นก็คือ จอม ทัพ และพล คิมหัน จึงบอกสมิงพราย เรื่องการปลุกวิญญาณเหล่าญาติพี่น้องของเสือสมิง หากท่านจับพวกมันมาทำพิธีทั้งสี่คนแล้วก็ มันอาจจะทำให้พี่น้องของเรา แข็งแกร่งก็ได้
อ้า เจ้านี่ ความคิดดีจริงๆ สมแล้วที่เป็นคนสนิทของข้า นำตัวมันไป ขังไว้กับเพื่อนของมัน แล้วรอเวลา เมื่อคืนจันทร์ดับ ข้าก็จะเริ่มทำพิธี สังเวยดวงวิญญาณ ระหว่างนี้ เฝ้ามันไว้ให้ดีๆนะ ได้ยินที่ข้าสั่งนะ ข้าขอตัว ไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน
จากนั้น จอม ทัพ และพลก็ได้มาพบกับเข็มที่ถ้ำอัสดง จอมได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เข็มฟัง เรื่องการโดนจับตัวมา หลังจากนั้น เข็มและเพื่อนๆ ก็ได้ปรึกษาและวางแผนที่จะหนี
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ไม่ง่ายนะ อะไรของเจ้าเนี่ย จะฆ่าก็รีบฆ่าเลย อย่ามัวเสียเวลาอยู่ ข้าเลยอยากรู้จริงๆ ว่าเจ้านี่เป็นฝ่ายไหนกันแน่
วันคืนจันทร์ดับ ข้าอยากให้พวกเจ้าทำตามที่ข้าบอก ข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไง ถ้าข้าจะฆ่าพวกเจ้าก็ยอมได้ แต่ถ้าข้าคิดจะฆ่าพวกเจ้าจริงๆแล้วก็ ข้าทำไปนานแล้ว
ชายคนนี้ กำลังคิดอะไรอยู่นะ